Feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Never meant to make your daughter cry.
เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมนะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะโอเควันนี้ผมจะมาสอนลง mod วันพีชนะครับผมไม่ใช่เฉพาะ mod วันพีชนะ mod อื่นๆก็สามารถลงได้นะครับผมนะวันนี้ผมจะมาสอนลง mod ในเวอร์ชัน 0.16.0 ใน build ที่ 4 นั่นเองนะครับผมเห็นคนอื่นเขาถามมาเยอะกันจริงๆนะครับผมนะก็โอเคอันดับแรกนะฮะให้เรา มีไฟล์ mod ก่อนนะครับผมมีแล้วนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มี mod วันพีชนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะ ก็อันดับแรก ก็ถ้าใครเครื่องใครที่สามารถแตกไฟล์ในเครื่องได้ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งแอปอื่นนะฮะถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่สามารถแตกไฟล์ในเครื่องได้ก็สามารถโหลดได้ตาม Play Store นะเขียนคำว่า EX File Explorer นั่นเองนะครับผมนะก็โอเคนะแต่เครื่องผมสามารถแตกในเครื่องได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะเราก็ไปดูนะฮะว่าทำอะไรต่อนะครับผมสมมติว่าเรามีปุ๊บแล้วก็กด ค้างเลยนะแตกไฟล์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้เราเลือกนะฮะว่าเราจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับผมขอเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดตกลงแล้วเสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะเสร็จแล้วก็จะขึ้นแตกไฟล์สำเร็จนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะฮะแต่เราอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งกับที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้นะครับผมให้เรามาที่ ไฟล์เกมแล้วก็ อะไรวะ com.mojang นั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วก็มันก็จะมีพวกไฟล์ Minecraft ต่างๆนะตอนแรกไอ้ resource pack ไอ้ข้างล่างนี้ที่ผมติ๊กถูกเนี่ยมันจะยังไม่มีนะครับผมก็ ขอก๊อปชื่อไว้ก่อนนะครับผมหน้า ก๊อปชื่อปุ๊บ เสร็จก็ลบนะฮะ โอเคนะครับผมนะมันสมมติเราเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะมันจะไม่มี resource pack นั่นเองนะครับผมนะให้เรากดสร้างโฟลเดอร์นั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วก็เขียนชื่อ ไอ้ resource pack ไว้อย่างนี้เลยนะครับผมหน้าอย่างนี้เลยนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ไม่ทันนะฮะก็รีบเอากระดาษมาจดหรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมโอเค นะฮะให้เรากดตกลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็สร้าง ไฟล์อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็เรากดเข้าไปก็จะว่างเปล่านั่นเองนะครับผมพอเราเพิ่งสร้างนะครับก็ให้เรากดย้อนกลับนะครับผมนะแล้วก็ไปที่ เราแตกไฟล์เมื่อกี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เราจะเจอ mod วันพีชตรงนี้นะครับผมนะก็โอเคก็เป็น mod วันพีชนะนี่ก็เป็นรูป mod วันพีชโอเคนะฮะก็ โอเคเรามาดูนะฮะวิธีการลงต่อไปเลยนะครับผมให้เรากดเข้าไฟล์ปุ๊บแล้วก็กด ย้ายนั่นเองนะกดย้ายเสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์เกมนี่นะครับผมเกมแล้วก็ .mojang ตรงนี้ต่อแล้วก็ไปที่ Resource Pack นะครับผมยังไงที่ใครยังไม่ทันก็สามารถกอกลับไปดูใหม่ได้นะครับผมนะก็โอเคกดเข้าไปแล้วกดวางเลย นะครับผมเข้านี้ก็สามารถเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็สามารถเล่น mod วันพีชได้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวก็ ผมจะไปเข้าในตัวเกมดูนะฮะว่ามันต้องทำอะไรอีกนะครับผมนะไปดูกันเลย เอานะฮะก็หลังจากที่เราเข้ามาที่ตัวเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราอย่าเพิ่งเล่นนะครับอย่าเพิ่งกด play แล้วสร้าง world นะเราใจเย็นๆก่อนนะครับผมนะก็โอเคให้เรากดที่ setting ตรงนี้นะครับผมไอตรงนี้นะฮะโอเคสำหรับใครที่อ่านไม่ออกก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็โอเค เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะเลื่อนมาไม่ใช่จะเลื่อนมาดิเราก็จะเห็นพวกตรงนี้นะที่มันกระพริบเป็น ที่อะไรไม่รู้นะฮะเป็น texture pack ตรงนี้นะฮะเรากดเข้าไปปุ๊บ นะครับผมเราก็จะเห็นตรงนี้เลยนะฮะเพราะว่ามันจะลงให้แล้วนะครับผมบางอันมันก็จะไม่ลงให้นะให้เรากดขึ้นเองนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะบางคนนะครับผม นี่นะบางคนเข้ามาปุ๊บก็จะอยู่ด้านล่างนะครับให้เรากดปุ๊บมันก็จะย้ายขึ้นไปประมาณนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็ <laughs> ก็เข้าไปเล่นสิจ๊ะรออะไรนะฮะผมก็จะลองดูนะฮะว่า มันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับผมโอเค โอเคนะฮะ เขียนว่า ผมก็ไม่ได้เล่นซะด้วยดิ mod นี้นะฮะเห็นคนรีวิวเยอะแล้วนะก็ขี้เกียจทำนะครับผมนะก็โอเคไม่ต้องตกใจนะผมปิดอะไรว่าปิดอันนี้นะเพื่อทำปกคลิปนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับผมนะเราก็จะมาดูของกันนะว่าจะมีหรือเปล่านะครับผม นี่ไงมันคืออะไรวะ <laughs> มันคืออะไรวะนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคผมไม่รู้นะว่ามันจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะแต่ผมเห็นแค่นี้วะ มีมงกุฎด้วย มีอะไรนะฮะก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผม มีนี่ผลปีศาจตรงนี้ด้วยนะผลกุมุกุมุนั่นเองนะครับผมนะก็มันก็มีประมาณนี้นะแต่ผมจะไม่รีวิวนะครับผมแค่มาสอนแค่นั้นก็พอแล้วนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับผมแล้วก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดนะฮะก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็รบกวนที่กดรูปกระดิ่งนะครับผมให้มันเป็นสีเทานั่นเองนะครับผมเวลาผมจะลงคลิปมันจะแจ้งเตือนทุกคลิปนะครับผมนะถ้ากดแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวดูคลิปของผมต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม